คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสังคมในชุมชนนะคะ กับสวสค่ะ ที่สร้างการรับรู้เรื่อง SE สังคมแห่งความสุข สังคมแห่งการพัฒนาด้วยวิสาหกิจเพื่อสังคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม เปิดกิจกรรมส่งเสริมการประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ระบบนิเวศวิสาหกิจเพื่อสังคมครั้งที่ 1 ภายใต้หัวข้อสังคมแห่งความสุข สังคมแห่งการพัฒนาด้วยวิสาหกิจเพื่อสังคม
พี่นะคะมาจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม 2562 มีหน้าที่หลักก็คือส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมให้เกิดความเข้มแข็งนะคะเพื่อนำไปสู่ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศและในประเทศให้ได้นะคะดังนั้นภาครัฐนะคะภาครัฐโดยรัฐบาลไทยนะคะก็มีองค์กรที่ จัดตั้งขึ้นคือภายใต้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมจะต้องมีกิจกรรมต้องมีนโยบายนะคะต้องมีสิทธิประโยชน์สนับสนุนให้วิสาหกิจเพื่อสังคมโตขึ้นและมีความเข้มแข็งมากขึ้น
คุณพฤษเกิดชูชื่นกรรมการผู้จัดการบริษัทเดรี่โฮมวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดยังได้ร่วมนำเสนอแนวคิดการทำวิสาหกิจเพื่อสังคม โดยมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือการคืนกำไรสู่สังคม และสร้างสังคมที่มีความเกื้อกูล อุดหนุนซึ่งกันและกัน ถือเป็นการขับเคลื่อนระบบนิเวศของวิสาหกิจเพื่อสังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับบริษัท Dairy Home วิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ ก็เป้าหมายของเราก็ชัดเจน เราต้องการสร้าง Impact ใน 3 เรื่องครับ เรื่องที่ 1 ก็คือต้องการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม โดยการเปลี่ยน เกษตรกรเหล่านี้จากเกษตรกรเดิมที่ทำเรื่องโคนมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าใช้วิธี แบบ conventional หรือยังเป็นเกษตรเคมีนั่นแหละนะครับ ให้มาเป็นเกษตรอินทรีย์ Impact ที่ 2 ที่เราต้องการ คือผู้บริโภคครับ ผู้บริโภคที่ บริโภคน้ำนม จากฟาร์มโคนมอินทรีย์เนี่ยนะครับ จากอินทรีย์ที่ไหนก็ได้นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยขอให้เป็นฟาร์มอินทรีย์ที่ certify แล้วเนี่ยนะครับ เราจะมั่นใจได้ว่าเราจะได้น้ำนมที่ มีคุณประโยชน์สูงที่สุด ส่วน อันดับ 3 นะครับ คือสิ่งแวดล้อม นะครับ ฟาร์มโคนมที่ทำแบบอินทรีย์เนี่ยนะครับ จะเป็นระบบการผลิตที่ ไม่มีการปล่อยมลภาวะออกสู่สิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้ครับว่า เกษตรกรที่ทำฟาร์มโคนมเนี่ยจะยังสามารถใช้พื้นที่ของเขาเนี่ยได้อย่างยั่งยืนนะครับ โดยที่ไม่ทำลาย สิ่งแวดล้อมในบริเวณรอบข้างเขา
กิจกรรมในครั้งนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีในการสื่อสารกับสังคมผ่านสื่อมวลชน และการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ประชาชนรับรู้เข้าถึง และสร้างความเข้าใจถึงการทำธุรกิจ เพื่อสังคมในรูปแบบของวิสาหกิจเพื่อสังคม ซึ่งจะก่อให้เกิดสังคมแห่งความเกื้อกูล สังคมแห่งความสุข สังคมแห่งการพัฒนาด้วยวิสาหกิจเพื่อสังคมให้เกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะ